ประวัติหลวงพ่อกบแห่งวัดเขาสาริกา จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อกบเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบได้แน่ชัด รู้จากคนใกล้ชิด คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ต่างก็บอกได้เพียงว่าเป็นพระธุดงค์ รูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว เชื้อสายจีน มาจากทางแม่น้ำน้อย ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ได้มาจำวัดอยู่ที่วัดเขาสาริกา หมู่ที่หก ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นวัดเก่าๆ อยู่ในหมู่บ้านเขาสาริกา หมู่บ้านเล็กๆ ห่างจากอำเภอบ้านหมี่ประมาณ แปด กิโลเมตร ในสมัยนั้นไม่มีรถ ต้องเดินทางด้วยเท้า เมื่อมาพักที่วัดนี้แล้ว ก็ไม่พูดกับใคร ได้แต่บำเพ็ญเพียรภาวนา เจริญสมถวิปัสสนา ไม่สนใจจะทำความรู้จักกับใคร แม้แต่กับพระภิกษุภายในวัด ท่านปฏิบัติเช่นนี้ประมาณสิบปี เริ่มมีคนพูดถึงกิตติศัพท์ของท่านมากขึ้น โดยมีชาวบ้านต่างถิ่น เริ่มเดินทางมาหาท่าน มานมัสการ เอาภัตตาหารมาถวายท่านถึงวัด บางคนมาถามหาบอกว่าเคยใส่บาตร เคยสนทนาพูดคุยด้วย ทำให้ชาวบ้านเขาสาริการู้สึกแปลกใจ เพราะว่าท่านไม่เคยออกไปไหนเลย ทำไมคนต่างถิ่นรู้จักท่านได้อย่างไร ยิ่งนานวันยิ่งมีผู้คนมามากขึ้น ท่านเองก็ยังไม่ยอมพูดคุยกับใคร ยังคงปฏิบัติเช่นเดิม ฉันภัตตาหารเพียงเล็กน้อย ใครนำเงินมาถวายท่าน ท่านก็เผาเสีย ไม่สนใจใยดีกับแก้วแหวนเงินทองแต่อย่างใด ซึ่งหมายถึงเป็นการเผากิเลสนั่นเอง ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ วัดเขาสาริกาเริ่มทรุดโทรม พระย้ายไปจำวัดที่อื่นหมด เหลือเพียงหลวงพ่อกบองค์เดียว ทางการจึงได้ยุบวัดเขาสาริกาและให้หลวงพ่อกบลาสิกขาบท ท่านจึงนุ่งขาวห่มขาวเป็นชีปะขาว แต่ยังคงปฏิบัติตามแบบอย่างพระทุกประการ เริ่มมีการพูดคุยกับผู้มานมัสการบ้างเล็กน้อย แต่การพูดคุยกลับเป็นว่าท่านรู้ความคิดผู้ที่คุยด้วยว่าต้องการอะไร มีชายคนหนึ่งที่ท่านบอกให้เดินทางไปทำมาหากินทางเหนือ ปรากฏว่าภายหลังชายคนนั้นได้เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตมาจวบจนทุกวันนี้ และทุกวันชายคนนี้ก็ยังคงกราบไหว้นับถือบูชาหลวงพ่อกบมาเท่าทุกวันนี้ มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ท่านบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ได้เกิดฝนตกฟ้าร้องอย่างหนัก บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเตรียมตัวหนีออกจากกุฏิเพราะเกรงว่าจะพัง ท่านบอกว่าไม่ต้องไปเดี๋ยวก็หยุด พักเดียวเท่านั้นฝนก็หยุด และมีเสียงกบร้องลั่นทุ่ง หลวงพ่อรู้เท่าทันความคิดของศิษย์จึงบอกให้ไปจับกบมาแกงกิน ลูกศิษย์ดีใจจึงได้ไปจับกบ แต่กลับไม่ได้กบเลยสักตัวเดียว หลวงพ่อท่านจึงไปจับมาให้เอง เดี๋ยวเดียวเท่านั้นได้กบมาเต็มตะข้อง ส่งให้ลูกศิษย์ แล้วสั่งว่าถ้ากินไม่หมดให้ปล่อยไป ลูกศิษย์ไม่เชื่อแอบเอาใส่ไหซ่อนไว้ พอรุ่งเช้ากลับกลายเป็นใบไม้สร้างความงุนงงสงสัยให้กับบรรดาลูกศิษย์เหล่านั้นเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อกบ หลวงพ่อกบท่านได้สอนเป็นปริศนาธรรมไว้หลายอย่าง เช่นช่างเขาช่างมัน การเขียนเลขหนึ่งหรือกากบาทตามภาชนะเครื่องใช้ ท่านยังบูชาไฟ ลูกศิษย์จึงได้นำน้ำมันและตะเกียงมาถวายมากมาย สิ่งของที่ท่านได้มาก็จะทำการเผาทิ้งเสียหมด เพราะว่าสิ่งของทั้งหมดเป็นกิเลส กุฏิที่ท่านพักอาศัยก็ทำด้วยไม้ไผ่สับฟาก โดยบอกว่ามีหูมีตาท่านจะมองเห็นข้างนอกได้ดี และนำหินมากองใต้กุฏิพร้อมกับบอกว่าท่านได้อยู่บนเขาแล้ว เวลาฉันภัตตาหารก็จะเทเศษอาหารที่เหลือให้กับนกหนูแมลงที่อยู่ในกองหินนั้นเป็นประจำ ซึ่งก็แสดงว่าท่านได้ละซึ่งกิเลสรักโลภโกรธหลงไม่สนใจใยดีกับสิ่งของนอกกาย สร้างบารมีโดยการให้ทาน และมีครั้งหนึ่งที่ท่านได้นอนตากแดดเจ็ดวันเจ็ดคืนโดยไม่เป็นอะไรเลย ผู้คนเชื่อว่าท่านสามารถที่จะแยกร่างได้ เมื่อถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านได้ละสังขารที่กุฏิวัดเขาสาริกานั่นเอง เป็นที่น่าแปลกใจที่หลวงพ่อโอภาสีจากสำนักพุทธยานโอภาสีบางมดมีญาณอย่างรู้ถึงกันว่าหลวงพ่อกบละสังขารแล้ว และท่านได้มาจัดการฌาปนกิจศพให้กับหลวงพ่อกบด้วย เชื่อกันว่าทั้งสองท่านได้ติดต่อกันทางจิต กลุ่มศิษย์หลวงพ่อกบจึงได้ตั้งเป็นสมาคมศิษย์หลวงพ่อเขาสาริกา มีกิจกรรมทางศาสนาสืบต่อกันมาจวบจนทุกวันนี้ ที่มาของนามหลวงพ่อกบ หลวงพ่อกบจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาสาริกา ผ่านไปหลายปีชื่อเสียงของท่านโด่งดังมาก ครั้งหนึ่งช่วงออกพรรษาปีพศใดไม่ชัดเจน มีกฐินทางกรุงเทพมาทอดที่วัด ภายหลังเสร็จสิ้นจากพิธีการถวายกฐิน ญาติโยมจากกรุงเทพจำนวนหนึ่งจำเป็นต้องค้างอ้างแรมที่วัด หลวงพ่อท่านเมตตาให้ค้างแรมในกุฏิ คืนนั้นหลายคนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเย็น เนื่องจากที่วัดจัดให้มีไม่พอ เวลาผ่านไปประมาณสามทุ่ม ก็บังเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดท้องฟ้าที่เคยแจ่มใส พลันก็เกิดเมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้น สักครู่เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าพร้อมฝนห่าใหญ่ก็เทลงมา สายน้ำไหลเจิงนองประสานเสียงร้องของกบดังระงมไปทั่ว มองลงไปที่ลานหน้ากุฏิเต็มไปด้วยกบตัวใหญ่ๆกระโดดโลดเต้นไปมา พวกเอ็งหิวไหมวะ เสียงเอ่ยถามของหลวงพ่อดังขึ้น ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าหิวขอรับ ถ้างั้นเอ็งรอเดี๋ยวกูจะลงไปแทงกบมาให้พวกเอ็งทำต้มยำกิน ว่าแล้วท่านก็คว้าฉมวกลงกุฏิไปอย่างรวดเร็ว พวกเขามองตามลงไปเห็นหลวงพ่อกำลังใช้ฉมวกทิ่มแทงกบตัวแล้วตัวเล่า อนิจจาศรัทธาของพวกเขาเริ่มเหือดหายไป แต่ด้วยความหิวคืนนั้นต้มยำกบหม้อใหญ่ก็ถูกกินจนเกือบหมด เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนสงสัยว่าต้มยำกบที่เขากินเมื่อคืนเป็นกบจริงๆหรือเปล่า เขาจึงย่องเข้าไปดูในโรงครัว เมื่อเปิดฝาหม้อดูเขาก็ต้องผงะตกตะลึงด้วยความอัศจรรย์ใจด้วยว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในหม้อหาใช่กบไม่ แต่เป็นยอดกระถินและใบมะขามอยู่เกือบครึ่งค่อนหม้อ เหตุการณ์นี้ได้ถูกนำมาเล่าต่อๆกันมาว่าหลวงพ่อท่านสร้างปาฏิหาริย์เสกใบไม้ให้กลายเป็นกบ จนกลายมาเป็นที่มาของนามท่านหลวงพ่อกบแห่งวัดเขาสาริกา ด้วยปฏิปทาอันแปลกประหลาดของหลวงพ่อกบ รวมทั้งปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อกบ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าฉงนและไม่สามารถที่จะหาคำอธิบายได้ เป็นมูลเหตุแห่งความศรัทธาที่คนทั่วไปเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่า หลวงพ่อกบท่านเป็นผู้ทรงศีลที่มีฌานสมาบัติขั้นสูงและมีพลังเร้นลับสามารถทำในสิ่งที่คนทั่วไปยากที่จะเข้าใจได้ จึงขอนำเรื่องราวดังกล่าว มาเล่าสู่กันฟังพอสังเขป ปกติหลวงพ่อกบจะบำเพ็ญเพียรภาวนาในท่านั่งยองๆเป็นเวลายาวนานติดต่อกัน คราวละ เจ็ดถึงสิบห้า วัน โดยที่ท่านไม่ลุกไปไหนเลย ไม่ฉันอาหาร น้ำ หรือแม้แต่การถ่ายหนักเบา เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นซึ่งสร้างความอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็น เข้าใจกันว่าปฏิปทาอันเหลือเชื่อของท่านเกิดขึ้น เพราะท่านสามารถถอดจิตออกจากกายได้ ทำให้กายไม่รับรู้ต่อสภาพความหิวและความเจ็บปวดใดๆ นั่งท่ายองๆ ไม่ว่าจะสวดมนต์หรือทำกิจวัตรใดๆ และนอนตะแคงขวาอยู่เป็นประจำ นุ่งสบงเก่าๆผืนเดียว ไม่ห่อจีวรที่คอแขวนลูกกระพวน อยู่แต่ในวัดไม่เคยเดินออกไปไหนเลย ใช้น้ำชาและต้มเครื่องเทศเป็นยารักษาโรค ชื่อเสียงของท่านถูกกล่าวขานปากต่อปาก ผู้คนจำนวนมากมารับการรักษาจากท่าน เป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นถึงปฏิปทาที่เต็มไปด้วยความเมตตาอย่างสูงของท่าน มีปรากฏการณ์แปลกประหลาด มีผู้คนจากจังหวัดต่างๆมานมัสการท่าน และทำบุญกับหลวงพ่ออย่างล้นหลามมิได้ขาด พวกเขาเหล่านั้นต่างรู้จักหลวงพ่อได้อย่างไร ทั้งๆที่หลวงพ่ออยู่แต่ในวัด และชาวบ้านเขาสาริกาก็ไม่เคยออกไปแจกซองกฐินหรือซองผ้าป่าที่ไหนเลย ถนนหนทางเข้าวัดในขณะนั้นก็ยังไม่มี มันเป็นไปได้อย่างไร เมื่อสอบถามดูพวกเขาเหล่านั้นต่างก็พูดทำนองเดียวกันว่า ได้พบเห็นหลวงพ่อกบไปบิณฑบาตที่บ้านตน ด้วยความศรัทธาจึงพากันติดตามหาจนมาพบท่าน และทุกอย่างเป็นจริงตามที่หลวงพ่อกบบอกไว้ทุกประการ บ่อยครั้งที่มีผู้พบเห็นท่านในเวลาเดียวกันถึงสองแห่ง เชื่อกันว่าท่านสามารถถอดกายทิพย์ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆได้ น้ำชาและต้มเครื่องเทศสามารถทำให้โรคภัยไข้เจ็บของชาวบ้านหายได้อย่างไร เป็นคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เป็นไปได้หรือไม่ว่าหลวงพ่อกบให้พลังจิตช่วยในการรักษา พลังเมตตาบารมี หลวงพ่อกบเป็นคนเฉยๆ หากมีคนมานมัสการท่าน ท่านเพียงแต่เงยหน้าขึ้นมาดู ไม่ค่อยโอภาปราศัยด้วย แต่ก็เป็นเรื่องแปลก ทุกคนที่มาหาท่านต่างยอมรับว่า รู้สึกศรัทธาและปลื้มปิติสุข เมื่อได้พบกับหลวงพ่อกบ หลวงพ่อกบท่านมรณภาพละสังขารเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก ในวันนั้นหลวงพ่อโอภาสีได้ขึ้นมาที่วัดและรับเป็นประธานในงานเผาสรีระของท่าน หลวงพ่อโอภาสีทราบได้อย่างไร ชาวบ้านต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครส่งข่าวไปบอกท่าน เพราะหนทางไกลการคมนาคมสมัยนั้นลำบากมาก ในเรื่องนี้เข้าใจกันว่าหลวงพ่อโอภาสีท่านคงทราบได้ด้วยญาณเช่นเดียวกัน การละสังขารของหลวงพ่อกบยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับผู้คนจำนวนมาก ทุกสิ่งทุกอย่างแห่งความดีและความเมตตาอารีของท่านยังคงฝังอยู่ในความทรงจำของเหล่าพุทธศาสนิกชนอย่างไม่มีวันลืมตราบจนทุกวันนี้ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยพบปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อกบเช่นกัน ในเวลาเช้าณเขาสาริกาพระธุดงค์ที่นำโดยหลวงพ่อมีได้เตรียมตัวที่จะออกบิณฑบาตกันตามปกติ ขณะนั้นมีชายชราผู้หนึ่งแต่งกายด้วยชุดขาวล้วนๆมาบอกว่าหลวงพ่อกบให้มานิมนต์พระคุณเจ้าทุกองค์ขึ้นไปฉันเช้าบนถ้ำเขาสาริกา หลวงพ่อมีจึงนำพระภิกษุทั้งหลายติดตามตาพระขาวขึ้นมาในทันทีเพราะเคยได้ยินชื่อเสียงของหลวงพ่อกบ ทั้งยังมีความตั้งใจจะขึ้นไปกราบนมัสการท่านอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพระธุดงค์ทั้งหมดขึ้นไปถึงก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะภาพที่เห็นหลวงพ่อกบท่านได้จัดสำรับกับข้าวและแกงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว โดยไม่ทราบว่าท่านไปหามาจากไหนในเวลาอันเช้าตรู่เช่นนี้ พอฉันเสร็จก็พากันไปนมัสการหลวงพ่อกบซึ่งแต่งกายด้วยผ้าอังสะกำลังนั่งยองๆเอาสิ่งของโยนใส่กองไฟ เมื่อเข้าไปกราบหลวงพ่อกบท่านก็นั่งเฉยไม่เป็นธุระ เอาแต่เผาไฟอยู่อย่างเดียว ฉันจึงกราบหลวงพ่อหลวงพ่อครับผมขอให้หลวงพ่อช่วยแนะนำทางธรรมบ้าง ท่านจึงหันมายิ้มแล้วก็พูดว่า เรียนมากับหลวงพ่อปานนั่นดีแล้วถูกแล้ว ปฏิบัติตามพระพุทธองค์ท่านไว้ ดูสิฉันยังไม่ทันได้บอกท่านเลยว่าฉันเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปาน ท่านก็สามารถรู้ล่วงหน้าก่อนแล้ว ต่อจากนั้นท่านก็แนะนำหลักปฏิบัติธรรมบางอย่างและให้พูดถึงเรื่องการเผาไฟของท่านว่า มันเป็นการเผากิเลสนะ ไอ้พวกนั้นมันไม่เคยเห็นก็เลยตื่นกันใหญ่ เราจะทำยังไงที่ไหนมันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นแหละ มันอยู่ที่ใจ พอท่านพูดจบก็นั่งเฉยนิ่งไม่พูดไม่จากับใครอีกเลย ฉันก็ไม่อยากรบกวนการปฏิบัติธรรมของท่านก็เลยกราบลาท่านลงจากเขาไป หลวงพ่อมีเล่าเหตุการณ์ในระหว่างการเดินธุดงค์ไปพบกับหลวงพ่อกบแห่งวัดเขาสาริกา และโชคดีที่ได้ศึกษาหลักปฏิบัติธรรมบางประการจากท่านมาโดยบังเอิญ หลวงพ่อกบเป็นใคร มาจากไหน เป็นลูกเต้าเหล่าใคร ไม่มีใครรู้แน่ชัด เพราะว่าท่านไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังแม้แต่น้อย ใครถามมักตอบแต่เพียงว่า กูไม่มีอดีต กูมีแต่ปัจจุบันและอนาคต และหากใครถามถึงอายุ ท่านจะว่ากูจำไม่ได้ แล้วไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย คนใกล้ชิดและคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาสาริกาเล่าว่า หลวงพ่อกบน่าจะเป็นพระธุดงค์ รูปร่างสูงใหญ่ผิวขาวคาดว่าน่าจะมีเชื้อสายจีน ท่านเดินด้วยเท้าเปล่ามาจากไหนไม่มีใครทราบ ไม่มีใครเห็น คาดว่ามาจากทางแม่น้ำน้อย หรือทางทิศตะวันตกของอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี มีท่าทีประหลาดไม่เหมือนพระทั่วไป กล่าวคือ ชาวบ้านพบครั้งแรกในสภาพนุ่งห่มจีวรเก่าคร่ำคร่า แบกไม้คานหาบกระบุงตะกร้าเปล่าไว้บนบ่าสองใบ เดินผ่านมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ชาวบ้านได้ร้องทักว่า หลวงพ่อหาบกระบุงเปล่าไปทำไม ท่านก็พูดว่า กูหาบมาใส่เงินใส่ทองโวย ว่าแล้วก็เดินดุ่มๆเข้าไปพำนักในวัดเขาสาริกา หมู่หก ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งสมัยนั้นเป็นวัดเก่าๆ เกือบจะเป็นวัดร้าง ราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ หลวงพ่อกบมาถึงวัดเขาสาริกาไม่พูดไม่จากับใคร นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียว ไม่ทำความรู้จักกับใครทั้งนั้น แม้พระภิกษุด้วยกันในวัดก็ไม่เคยพูดด้วย ท่านฉันภัตตาหารแต่น้อยไม่กี่คำก็เลิก ข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย ก็โกยมากองรวมกัน โยนให้สุนัขและแมวกินเป็นประจำ ใครนำเงินทองมาถวายก็โยนเข้ากองไฟหมดเกลี้ยง ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว แรกๆ หลวงพ่อกบนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดเขาสาริกา ตากแดดตากฝนอยู่เพียงลำพัง ชาวบ้านสงสาร ปลูกเพิงพักหลังคามุงแฝกหลังเล็กๆ ให้พอหลบแดดฝน ท่านก็ไม่ว่าหรือทักท้วงอะไร ยอมขึ้นไปพำนักในเพิงพักแต่โดยดี นานหลายปีที่หลวงพ่อกบนั่งบำเพ็ญเพียรเพียงรูปเดียวอยู่อย่างนั้น ก็เริ่มมีคนต่างถิ่นและแปลกหน้าเดินทางมากราบไหว้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เล่าเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่วัดเขาสาริกามากขึ้นทุกที สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านและพระในวัด เพราะท่านไม่เคยออกจากวัดไปไหนเลย สอบถามทุกคนก็ต่างตอบตรงกันว่าเคยใส่บาตรกับท่านบ้าง รู้สึกศรัทธาก็เลยมาหาบ้าง บางคนมาจากเชียงใหม่บ้าง กรุงเทพบ้าง สุราษฎร์ธานีหรือภูเก็ตก็มี ไม่เว้นแม้แต่สงขลายะลาปัตตานี ยิ่งทำให้ชาวบ้านกังขามากขึ้น ซึ่งนับวันผู้คนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ท่านก็ไม่ค่อยพูดจากับใครเหมือนเดิม ยกเว้นลูกศิษย์ใกล้ชิดไม่กี่คน ต่อมาเพิงหลังคามุงแฝกของหลวงพ่อผุพังลง ลูกศิษย์และชาวบ้านที่ศรัทธารวบรวมเงินบริจาคสร้างกุฏิไม้ถวายหนึ่งหลัง มีขนาดกว้างขวางกว่าเดิม ใช้เป็นที่พำนักของหลวงพ่อและลูกศิษย์ที่บ้านอยู่ไกล เพื่อเดินทางมาหาหลวงพ่อจะได้ไม่ลำบากเรื่องที่หลับที่นอน นับวันวัดเขาสาริกาจะกลายเป็นศูนย์รวมผู้ศรัทธาในหลวงพ่อ ทำให้ถูกทางการสมัยนั้นจับตามองกล่าวหาว่าเป็นแหล่งมั่วสุมผู้คน พอศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทางการส่งเจ้าหน้าที่มาสอบถามและตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย พบเพียงผู้คนมาปฏิบัติธรรม และไม่ได้เป็นที่ซ่องสุมผู้คนจึงกลับไป ต่อมามีคณะพระผู้ใหญ่เดินทางมาหาหลวงพ่อกบอีกครั้ง เพื่อสอบสวนประวัติความเป็นมา เนื่องจากกลัวเป็นพวกลัทธิใหม่หรือพวกนอกรีต เนื่องจากพฤติกรรมของท่านค่อนข้างประหลาดไม่เหมือนพระทั่วไป แต่ท่านไม่ยอมบอกว่าเป็นใครและใครเป็นพระอุปัชฌาย์จึงมีการทดสอบความรู้เรื่องธรรมะกันขึ้น ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรในพระไตรปิฎกเล่มไหนหน้าอะไรหัวข้อเท่าไหร่หลวงพ่อกบก็ตอบถูกหมดและท่านยังถามกลับไปว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไรก็ปรากฏว่าไม่มีใครหรือพระเถระผู้ใหญ่ตอบได้แม้แต่รูปเดียวเงียบกันหมด ท่านจึงเฉลยให้ฟังว่าหัวใจพระพุทธศาสนาก็คือศีลสมาธิปัญญาเพราะเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เท่านั้นเองกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่พระผู้ใหญ่ไม่พอใจสั่งให้หลวงพ่อกบลาสิกขาบท กล่าวหาว่าเป็นพระเถื่อนไม่มีใบสุทธิบัตรพูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่น่าเชื่อถือ ท่านก็ไม่สนใจหรือเถียงอะไร ยอมถอดจีวรออกลาสิกขาบทแต่โดยดี หันมานุ่งขาวห่มขาวแทน ตอนนั้นลูกศิษย์ร้องไห้ระงมทั่ววัดเขาสาริกา เพราะสงสารท่าน จนหลวงพ่อบอกว่า พวกมึงจะร้องทำไมกันวะ พระก็คือพระวันยังค่ำ จะใส่อะไรก็เป็นพระ เหมือนทองจมขี้โคลน ยังไงก็เป็นทองนั่นแหละ ทำให้ลูกศิษย์คิดได้ว่าพระไม่ได้หมายถึงการนุ่งห่มผ้าเหลือง แต่หากสามารถลดละกิเลสได้ ไม่ว่าแต่งกายชุดอะไร ก็ถือว่าเป็นพระอยู่วันยังค่ำ พระแท้พระดีจึงไม่ใช่อยู่ที่ผ้าเหลืองด้วยประการฉะนี้ หลวงพ่อกบมรณภาพละสังขารในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของศิษยานุศิษย์ทั่วหน้า และน่าแปลกใจที่ว่าเช้าวันถัดไปก็คือวันที่ สิบแปด ธันวาคม หลวงพ่อโอภาสีได้เดินทางมาถึงวัดเขาสาริกา เพื่อมาเป็นธุระในการทำพิธีฌาปนกิจศพของหลวงพ่อกบผู้เป็นอาจารย์ เหตุการณ์ในครั้งนั้นสร้างความงุนงงสงสัยให้กับผู้คนและลูกศิษย์ลูกหา เนื่องจากสมัยก่อนการสื่อสารไม่รวดเร็วเหมือนปัจจุบัน การส่งข่าวหากันและกันแต่ละครั้งใช้เวลาหลายวัน บ่งบอกได้ว่าหลวงพ่อโอภาสีก็เป็นพระอภิญญาเหมือนพระอาจารย์ทุกประการ และสามารถยังรู้ความเป็นไปในโลก และรับรู้ว่าอาจารย์ของท่านได้ละสังขารแล้วอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ปริศนาธรรมทองหนึ่งของท่านหลวงพ่อกบ บนกุฏิหลังใหม่ ลูกศิษย์นำระฆังทองเหลืองมาถวายหลวงพ่อกบหลายใบ วันดีคืนดีท่านก็จะลุกขึ้นมาตีระฆังเสียงดังกังวานเงงาง และตะโกนว่า ทองหนึ่ง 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 และท่านชอบเขียนเลขหนึ่ง หรือเครื่องหมายบวกตามข้าวของเครื่องใช้เปื้อนไปหมด จนมีลูกศิษย์ถามว่า หลวงพ่อเจ้าคะ ทองหนึ่งคืออะไรเจ้าคะ ท่านได้หันมาตอบว่า หนึ่งคือหนึ่งไม่มีสอง เปรียบเสมือนทองยังไงก็เป็นทองวันยังค่ำ หมายถึงธรรมะ หรือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่หนึ่งในโลก ไม่ว่าการเวลาผ่านพ้นไปเท่าใด ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งเสมอนั่นเอง คำว่าทองหนึ่งนี้มีหลายคนแปลความหมายผิดเพี้ยน คิดว่าเป็นคาถาประจำตัวของท่าน จริงๆแล้วเป็นปริศนาธรรมของหลวงพ่อกบ ข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากหลวงพ่อชื้น อาริยธรรมโม วัดปฐมเทศนาอรัญญวาสี เขาพลอง จังหวัดชัยนาท ศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกบ และศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันกับหลวงพ่อโอภาสี ผู้บูชาไฟเผากิเลสอาสมบางมด ฝั่งธนบุรี ซึ่งมีการเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่ลูกศิษย์สายเดียวกัน สอนธรรมะช่างเขาช่างมัน หลวงพ่อกบท่านชอบสอนปริศนาธรรมให้ลูกศิษย์และคนใกล้ชิดไปขบคิดกันเอาเอง อย่างเช่นวันหนึ่งท่านหยิบเขาควายและหัวมันมานั่งชั่งกิโลแล้วมองซ้ายมองขวาหยิบแล้วหยิบอีกอยู่อย่างนั้นจนลูกศิษย์เห็นเข้าถามว่า หลวงพ่อทำอะไรท่านก็ตอบว่ากูกำลังชั่งเขาชั่งมันอยู่โวยอย่ามากวนใจ ลูกศิษย์ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่านี่ท่านกำลังสอนธรรมะพวกเราอยู่แน่ๆโดยการกระทำของท่านน่าจะหมายถึงการให้รู้จักปล่อยวางเดินตามทางสายกลางไม่ยึดติดด้านใดด้านหนึ่งเพราะเป็นตัวถ่วงในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานและการพิจารณาลดละกิเลสนั่นเอง เรื่องความมหัศจรรย์ในการละสังขารไปแล้วของท่านแต่กลับว่ายังปรากฏกายได้อีก เรื่องนี้ได้รับการถ่ายทอดจากแม่ชีคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้ว บนวัดปฐมเทศนาอรัญญวาสีเขาพลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทราวก่อนเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยนั้น หลวงพ่อชื้นเจ้าอาวาสยังไม่มรณภาพทางวัดได้จัดงานขึ้นโดยมีคณะศิษย์เก่าและใหม่หลายพันคนมาร่วมงานแน่นขนาด ศาลาหลังใหญ่บนเขาพลองระหว่างที่มีพิธีสวดเพื่อถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แม่ชีเกิดปวดท้องไปเข้าห้องน้ำที่ศาลาเล็กด้านหลังศาลาหลังใหญ่ พอเสร็จธุระออกมาเห็นพระภิกษุชรานุ่งห่มจีวรสีกลักเก่าคล่ำคล้านั่งอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อนข้างศาลาหนึ่งรูป แม่ชีได้ถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะ นิมนต์ไปศาลาใหญ่ดีกว่าเจ้าค่ะ แต่พระภิกษุชรารูปนั้นไม่ไป กลับบอกแต่เพียงว่าข้ามาดูเฉยๆว่างานเรียบร้อยดีไหมเดี๋ยวก็ไปแล้ว แม่ชีก็ไม่คิดอะไรทิ้งท่านนั่งอยู่รูปเดียวรีบเข้าไปร่วมพิธีในศาลาวัดใหญ่จนเสร็จพิธี ออกมาก็มองหาภิกษุชราก็ไม่เห็นแล้ว ถามใครก็ไม่มีใครรู้จนแม่ชีด้วยกันถามว่าหาใครอยู่หรือ จึงเล่าเรื่องราวให้ฟังสร้างความงุนงงสงสัยให้กับทุกคนว่า พระภิกษุชรามาจากไหน จนกระทั่งแม่ชีได้เหลือบไปเห็นรูปถ่ายของหลวงพ่อกบประดิษฐานที่โต๊ะหมู่บูชาก็ถึงกับเข่าอ่อน ยืนยันว่าพระภิกษุชราที่มาตามหากันอยู่ก็คือพระในรูปนั่นเอง พอหลวงพ่อชื้นทราบเรื่องเข้าก็หัวเราะชอบใจบอกว่า หลวงพ่อเขาสาริกาท่านเป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหาเลยแวะมาดูไม่มีอะไรหรอกวันหลังเดี๋ยวท่านก็มาใหม่ เรื่องปาฏิหาริย์นี้ถูกเล่าขานในหมู่ลูกศิษย์สมัยนั้นมาก จนหลวงพ่อชื้นต้องมาเฉลยว่า ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะท่านหลวงพ่อกบนั้น ท่านเป็นพระอภิญญา มีกายและจิตเป็นทิพย์ สามารถไปไหนมาไหนได้ทั้งสามโลก นั่นก็คือมนุษย์ สวรรค์ และนรก แม้สังขารหรือกายเนื้อของท่านจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว แต่ว่าจิตยังสำแดงอิทธิฤทธิ์ได้ จึงปรากฏกายให้เห็นได้ เหมือนหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดฝั่งธนบุรีนั่นเอง วัตถุมงคลของหลวงพ่อกบนั้น ท่านเป็นพระที่แปลก ชั่วชีวิตของท่านไม่เคยสร้างวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังให้เช่าบูชาเหมือนเกจิอาจารย์รูปอื่นๆ ยกเว้นท่านจะทำแจกลูกศิษย์ใกล้ชิดและผู้ศรัทธาไม่กี่คน ซึ่งมีจำนวนน้อยและเป็นวัสดุที่หาไม่ยากในท้องถิ่น หลายคนอาจจะไม่เคยมีโอกาสได้เห็นและนึกไม่ถึงตามคำกล่าวที่ว่า มีเงินมีทองใช่ว่าจะครอบครองของดีกันได้ง่ายๆ